สวัสดีค่ะนักเรียนคะเอาละค่ะสำหรับนักเรียนป .3 วิชาเทคโนโลยี วันนี้เรายังอยู่กันในหัวข้อของการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะคะคุณครูจะใช้ซอฟต์แวร์ให้น้องๆเรียนรู้ในการที่จะออกแบบกันนะลูกนะ อ่ะมาดูกันนี่คือหน้าหนังสือเช่นเดิมค่ะนะลูกนะเนี่ยนะเรายังอยู่ในหัวข้อของการใช้ซอฟต์แวร์นำเสนอข้อมูลนะคะ มาดูกันนะคะ คุณครูได้เรียนไปแล้วเนาะลูกเนาะในเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆ แล้วก็การเซฟรูปภาพจากอินเทอร์เน็ตนะลูกนะคุณครูไปอย่างเร็วนะ อันนี้นะเนี่ยค่ะคุณครูยังเอาเรื่องของการเซฟรูปภาพจากอินเทอร์เน็ตมาใส่ให้น้องๆดูนะคะน้องๆจะได้มีวิธีการในการสั่งใช้คำสั่งจากอินเทอร์เน็ตเข้ามาในเครื่องของเรานะคะ ก็ยังดูได้จากสไลด์ตัวนี้นะจ๊ะ เอาละค่ะคุณครูอยู่ในโปรแกรมของ Microsoft Word นะคะ นี่นะ เรายังอยู่ในโปรแกรม Microsoft Word นะคะขอเขียนตัวใหญ่ๆนะ WORD นะคะโปรแกรม Microsoft Word ค่ะ เรายังค้างกันอยู่ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เรายังค้างกันอยู่ในเรื่องนี้นะคะการเปลี่ยนนะคะ แบบอักษร ขนาดตัวอักษรนะคะวิธีการทำเนี่ยคุณครู ทบทวนนะลูกนะ และต่อมา น้องๆดูนะ การพิมพ์ข้อความรายการต่างๆลงไปเห็นไหมคะน้องๆดูตรงนี้นะ เห็นไหมคะ เมื่อเราพิมพ์ร้านอาหารในโรงเรียนนะคะ เราเปลี่ยนขนาดตัวอักษรเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาเริ่มพิมพ์ ข้อความรายการกันนะคะ ร้านของเรามีอะไรบ้างใช่ไหมคะร้านขายข้าวมีจำนวน2ร้านใช่ไหมคะ ร้านขายผลไม้เห็นไหมคะเราก็กดปุ่ม enter นะคะน้องเวลาน้องจะ ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะอันนี้คือบรรทัดที่1นะอันนี้คือบรรทัดที่1ใช่ไหมที่น้องๆพิมพ์ร้านข้าวตรงนี้นี่คือบรรทัดที่1เมื่อน้องพิมพ์เสร็จคุณครูขาแล้วหนูจะไปบรรทัดที่2อันเนี้ยยังไงนะคะในบรรทัดที่2นี้น้องกดปุ่ม enter ค่ะ นะคะ E N T E R enter นะคะอยู่ที่แป้นพิมพ์ค่ะลูกอยู่ที่แป้นพิมพ์นะคะ อยู่ที่แป้นพิมพ์ตรงกลางนะคะน้องๆกดลงมาแล้วก็ เคอร์เซอร์ก็จะหล่นลงมาน้องๆก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความตรงนี้ได้นะคะ น้องๆดูเห็นไหมแล้วก็เป็นไงคะ ขายน้ำ1ร้านนะลูกนะ เสร็จแล้วมาดูค่ะ เมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะคะ บางทีงานของเราอาจจะดูไม่สะดุดตาใช่ไหมคะ เราก็จะมีการแทรกรูปภาพตัดปะค่ะนะคะ ไปที่เมนูแทรกเห็นไหมคะเลือกรูปภาพนะคะเป็นรูปตัดปะนะคะ ก็ได้ที่โปรแกรมเตรียมไว้ให้แล้ว หรือน้องๆจะแทรกรูปภาพที่น้องๆสามารถหามาจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ ก็สามารถเลือกได้ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็สามารถที่จะ แทรกรูปภาพนะคะ ให้อยู่ตรงกลางโดยที่ไปคลิกตามลูกศรได้เลยนะคะ อันนี้นะคะตั้งหน้าเค้าโครงกระดาษนะคะ เพื่อที่จะเวลาปริ้นออกมาน้องๆจะได้มี รายงานที่ออกมาแล้วดูสวยงามนะคะ ปรับไปที่เมนูนะคะเค้าโครงหน้ากระดาษนะคะ แล้วก็เลือกที่เส้นขอบของหน้า นะคะดูตามภาพไปได้เลยนะคะ คลิกเมาส์นะคะ แล้วก็ คลิกหน้าต่างดังภาพนะคะ เลือกเส้นนะคะ เลือกลักษณะของเส้นนะคะ เส้นขอบหน้ากระดาษน้องๆสามารถทำตามวิธีการที่คุณครูแนะนำในวันนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการฝึกนะลูกนะ ดูนะ แม้ว่าเราจะไม่ได้เรียน ในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ แต่วันนี้น้องๆก็ได้ดูว่าหน้าตาของโปรแกรม Microsoft Word เป็นอย่างไรนะคะเราสามารถที่จะใส่งานศิลป์ลงไป ตั้งขอบกระดาษเห็นไหมคะ Apple ก็จะ เป็นขอบกระดาษให้กับเรา แม้ว่าเราจะปริ้นออกมาในกระดาษที่ขาวใช่ไหมคะ อาจจะไม่มีลวดลายนะคะ แต่เราสามารถมาใส่งานศิลป์ตรงนี้ได้นะคะ ผลงานของเราก็จะออกมาดูสวยงามดังภาพนี้นะคะ และต่อไปเราก็ต้องบันทึกไฟล์ของเรานะคะ น้องๆอย่าลืมการบันทึกไฟล์นะคะดูอันที่1ค่ะ เห็นไหมคะ เลือกไปที่เมนูแฟ้มค่ะนะคะ แล้วข้อที่2นะคะ เลือกไปที่บันทึกเป็นนะคะ ดังภาพเลยนะ เลือกไปที่บันทึกเป็นนะคะ เห็นไหมคะ เลือกไปที่บันทึกเป็น ต่อไปดูต่อ นะคะ เลือก นะคะ แล้วก็เลือกต่อไป ละค่ะ และจากการที่เราบันทึกงานเสร็จแล้วนะคะวันนี้คุณครูมีงาน1ชิ้นที่จะให้น้องๆฝึกการออกแบบค่ะลูกนะคะ ออกแบบป้ายประกาศค่ะนะนักเรียนดูหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ คุณครูกำหนดหัวข้อให้ทั้งหมด3หัวข้อ ให้นักเรียนเลือกออกแบบเขียนข้อมูลในการทำป้ายประกาศค่ะ1ป้าย จากหัวข้อต่อไปนี้ค่ะนะคะ 1. ป้ายข้อความเตือนเรื่องการรักษาความสะอาดค่ะ 2. ป้ายประกาศเชิญชวนร่วมกิจกรรมจิตอาสาของชุมชน 3 ป้ายรณรงค์ให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะคะ เลือกนะลูกนะ นี่นะ เลือกออกแบบนะคะ ฉะนั้นการเลือกคือเลือกแค่1ป้ายค่ะ นะคะ จาก3หัวข้อนี้เลือกหัวข้อที่ชอบเพียง1หัวข้อนะคะ ออกแบบในสมุดวิชาเทคโนโลยีค่ะนะคะทำลงใน สมุดจ้ะ นะคะอ่ะเราจะออกแบบงานของเราอย่างไรให้สวยที่สุดนะคะ ขอโทษค่ะ เราจะออกแบบอย่างไรก็ได้ตามความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะ เลือกหัวข้อก่อน นะคะ เมื่อเลือกหัวข้อได้แล้วฝึกการออกแบบค่ะลูกนะคะ ใครที่สนใจในด้านของ คอมพิวเตอร์นะลูกนะ แล้วก็สามารถที่จะออกแบบได้ก่อนนะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบค่ะ นะออกแบบให้คุณครูดูนะคะ ว่าน้องๆจะออกแบบป้ายประกาศเนี่ยอย่างไร โอเคไหมคะ เอาละค่ะ ใครมีอะไรสงสัยจะถามน้องถามได้นะ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มไลน์นะคะหรือน้องมีโอกาสได้เข้ามาเรียนออนไลน์กับเพื่อนๆก็ ทักคุณครูมาได้นะคะเอาละค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันโควิด -19 ต้องเว้นระยะห่างนะคะนะลูกนะสำหรับวันนี้วิชาเทคโนโลยีคุณครูโบเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะคะอ่ะลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ